สสส.เองนะคะทำงานเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2546 ก็เป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปีที่ขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายมาทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมค่ะทำให้เกิดวันของความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ภาครัฐเองตอนนี้เกือบทุกหน่วยเลยให้ความสำคัญที่จะเข้ามาเคลื่อนเรื่องนี้ แล้วก็มีแผนในระดับชาติที่ตั้งเป้าหมายจะลดการเสียชีวิตให้ได้ 12 คนต่อแสนประชากรปีภายในปี 2570 ถ้าเป็นกลุ่มเยาวชนเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเอาง่ายๆเลยเรื่องหมวกกันน็อกค่ะ ถ้ามีการสำรวจเนี่ยในกลุ่มเยาวชนเนี่ยอายุ 10 ถึง 19 นะคะเป็นกลุ่มที่เสียชีวิตค่อนข้างสูง แล้วก็เสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์ แล้วก็เกิดจากการที่เนี่ยค่ะไม่สวมหมวกนิรภัย ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เราได้มาลงพื้นที่เราก็มาทำตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กเลย เพื่อที่ต้องการจะสร้างวินัยจราจรสร้างความรู้ให้กับตัวเด็ก ผ่านตัวศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผ่านตัวครูค่ะ ซึ่งก็เป็นงานที่สส.เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ปัจจุบันก็ประมาณ 6 ปีแล้ว ซึ่งมีเครือข่ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เข้าไปทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ กิจกรรมเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยกับคุณครูกับเด็กๆเนี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณ100 กว่าแห่ง
อย่างศูนย์ของเรานะคะก็จะปลูกฝังด้านจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนให้กับเด็กปฐมวัยนะคะโดยเราจะใช้เด็กเป็นสื่อกลางระหว่างบ้านโรงเรียนแล้วก็ชุมชนรวมถึงหน่วยงานนะคะมีการเก็บข้อมูลนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เลยได้ข้อมูลว่าบางคนอยู่บ้านใกล้บางคนมีฐานะยากจนแบบนี้ค่ะแล้วก็ บางคนเขาพ่อแม่ไม่สะดวกก็ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไมเนาะทำไม แทนที่จะเข้าโรงเรียนด้วยความปลอดภัยทำไมต้องมาเจออุบัติเหตุกับลูกๆเราแบบนี้ค่ะโครงการนี้เราใช้เด็กเป็นสื่อกลางนะคะอย่างเด็กเนี่ยบางคนเขาพร้อมที่จะใส่หมวกกันน็อกมาแต่ว่าบางคนที่ผู้ปกครองเขาไม่พร้อมเนี่ยคุณครูก็จะสร้างแรงจูงใจด้วยการที่ให้ดาวกับลูกๆแล้วก็เหมือนจะไปกระตุ้นช่วยเรากระตุ้นผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งค่ะภาพรวมดีขึ้นค่ะหลังจากที่ ก่อนทำโครงการมีแค่4ครอบครัวใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือใส่กันครบทั้งโรงเรียนเลยเรียกว่าได้เป็น 100% เลยค่ะ
ในส่วนของภาพรวมนะครับทั้งจังหวัดก็จะเกิดเหตุในเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่เมาสุราไม่สวมหมวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสำคัญที่มีการเฉลิมฉลองมีการดื่มสุราจักรยานยนต์นั้นก็มีประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสาเหตุของการ บาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตครับเราก็มีการดำเนินการโดย เราได้รับการประสานงานจากสสส.นะครับมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของกล้องอัจฉริยะจับแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ได้ก็มีการสวมหมวกนิรภัยมากขึ้นนะครับก็เทศกาลที่ผ่านมาในหลายๆเทศกาลก็ในเขตพื้นที่เมืองก็ลดลงอย่าง เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ
คุณพ่อคุณแม่คะคุณครูบอกให้ใส่หมวกกันน็อกค่ะ ไม่ต้องห่วงผมเสียทรงมาใส่หมวกกันน็อกกันเถอะครับ คุณพ่อคุณแม่คะเวลาลูกซ้อนท้ายอย่าลืมให้ลูกสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ